สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมวันนี้พบกับช่อง YouTube ช่องท้าวเงาะผู้หากินหมานนี่ก่อนนะครับวันนี้ไม่ได้ไปสำรวจราคาอยู่ตลาดงัวนะครับวันนี้พอดีพี่น้องอยู่ในหมู่บ้านนะครับเพิ่นให้มาเปิดราคาหน้าคอกให้นะครับ วันนี้ผมอยู่กับเอ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมผู้ใดนอนนี่ <laughs>
ไอ้บ้านพอนวลครับ
บ้านพอนนท์
พอนวลครับพอนวล
พอนวลพอนวลแม่แม่เถียงเนาะ
แม่นครับแม่น
อ่าที่ตั้งอยู่อยู่บ้านผมเลยนะครับอยู่บ้านท้าวเงาะครับอยู่บ้านโคกสูง ตำบลหนองแดงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับพอดีเพิ่นอยากให้มาเปิดราคาหน้าคอกงัวอยู่บ้านนะครับงัวตัวใหญ่ๆเลยครับนี่เพิ่นมาลูก kf สามสิบเอ็ด มีเอกสารมีใบมีหลอดนะครับอายุประมาณ หกเจ็ด เดือนนะครับตัวนี้มีเอกสารใบหลอด เอา เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ อันนี้นะครับลูก kf สามสิบเอ็ด นะครับ
หนาหนาเลยครับ
โอ้หนาๆเลยครับโอ้บงตองข้อเนาะ ครับผม นี่นะครับ เอาเดี๋ยวไทยพี่น้องเบิ้งนะครับนี่ลูก kf สามสิบเอ็ด
นี่หมองตำนี้
มีเอกสารมีใบหลอดครบ หนาๆตันๆส่วนสูงที่ประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ประมาณสักร้อยสามสิบหรอครับเหลือนี่
ประมาณร้อยสามสิบเนาะวัดวัดแล้วครับวัดแล้ว
แล้ว
วัดมือเศร้านะครับร้อยสามสิบนะครับลูกสาว kf สามสิบเอ็ด ตัวนี้ หนาๆใหญ่ๆเลย อายุประมาณเจ็ดเดือน มีใบมีหลอดปะ
มีครับมี
อ๋อนี่นะครับเด้อ
มีใบมีหลอดครับ
อ่าลูก kf สามสิบเอ็ด มีใบมีหลอด นี่นะครับส่วนสูงประมาณร้อย สามสิบ ผสม กำหนดคลอดสิบมีนา แต่ว่าเพิ่นบอกว่าคลอดมันคลอดก่อนกำหนดเนาะคลอดเอ่อ
ขอดก่อนครับ ขอดไปเดือนกุมภาแหละ
ปลายเดือนกุมภา
ประมาณวันที่ยี่สิบเก้าเลยแหละ
ประมาณยี่สิบเก้าอ่ะเดี๋ยวนะกุมภา มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา
ขอดก่อนอยู่ ว่าหันปีว่าหัน
ประมาณแปดเดือนนะครับตัวนี้
ครับประมาณนี้แหละ
อ่าลูก kf สามสิบเอ็ด อายุประมาณแปดเดือน
บ่ได้บ่ได้เฮ็ดเขา
ตามใบตามหลอดเลยนะครับ
บ่ได้เฮ็ดเขาครับ
บริเหตุเขาเลยเนาะ
เขาธรรมชาติเลยครับ
ธรรมชาติเลยเนาะนี่เนาะ เขาธรรมชาติครับผม
บ่ได้แต่งเขาเลย
ขาแข็งไงนะครับตัวนี้ร้อยสามสิบอายุแปดเดือน
ซื้อสองได้สาม
เอาซื้อสองในสามพร้อมเอาเดี๋ยวชมลูกก่อนแล้วจะไปชมแม่นะครับ แม่นี่ก็สูงๆเลยครับเพิ่นว่าท้องแล้วคือกัน ส่วนสูงแม่ที่เท่าไหร่ครับ
ก็เนี่ยก็ประมาณเกือบร้อยห้าสิบอะครับ
เกือบประมาณร้อยห้าสิบเนาะ
ครับมาแล้วครับ
นี่นะครับแม่ประมาณร้อยห้าสิบทับทับแล้วมันบ่
ครับแล้วครับ
ทับ
ผสมผสมโตครับ
ทับโตเลยเด้ทับพอพันแดงโตเฮานี่เนาะ
แมน แมนครับแมน
อ๋อครับผมอ่าซื้อสองได้สามนะครับนี่
ครับ
อ่าลูก kf สามสิบเอ็ด แล้วก็โตในท้อง ทับจักจักเดือนแล้ว
ครับเดือน พฤษภาคมครับ
พฤษภา
แมนครับวันพฤษภาแล้วพ่อครับเดือนพฤษภาเลยครับ
มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาประมาณห้าเดือน
ครับเดือนพฤษภาเลยครับว่าแม่
เอา แม่สูงประมาณร้อยห้าสิบนะครับ
ครับ
แม่สูงร้อยห้าสิบทับโตมาได้ห้าเดือนแล้ว อ่าเบิ้ง พี่น้องครับ อ้าวกกหางใหญ่ดีนะครับเนาะบ่มีตำหนิเนาะ
บัวครับผมมีตำหนิครับ
นมดีซีเต้าเนาะ
ครับผม รับประกันท้อง
รับประกันทองพร้อม ลูกของ kf สาม สามหนึ่ง นะครับตัวนี้ส้นสูงร้อยสามสิบ ใหญ่ๆหนาๆเลย
ครับ
ถ่ายพี่น้องเบิ้งเอ่อ ช่วงยาวเลยครับลำตัวยาว <laughs> กินหญ้าเก่งเนาะ
แม่ครับบ่เรียกงาน
กินหญ้าบ่เลือก
แม่บ่เรียกนะครับ
บ่มีตำหนิหม่องใดเนาะนี่เนาะ
บ่ครับบ่บ่มี
เอาถือว่าโครงสร้างใหญ่ยาวดีครับ สูงที่ประกันไปที่ร้อยห้าสิบนะครับ ร้อยห้าสิบบวก อันนี้มันเป็นมันนอนนอนทับกี่ซื้อติ
แม่นครับแม่น
อ๋อ
ตัวนี้บ่ได้เซ็ตออกให้
อ๋อบ่ได้เซ็ต
บ่บ่ได้เซ็ตบ่มีอะไรครับ
อันนี้ง้อบ้านๆเลยนะครับบ่ได้
ว่าบ้านบ่ได้เซ็ตให้เลย
บ่ได้ไอ้บ่ได้อาบน้ำบ่ได้หยังนะ
บ่ได้เซ็ต บ่บ่ครับ
เอาแบบธรรมดาเลย
บ่ได้เลี้ยงหัวอาหารบ่หยังธรรมชาติ
นี่อะเลี้ยงแบบทำเลี้ยงกินตั้งหยาเนาะบ่ได้บ่มีห้ำบ่มีหัวหาเลยเนาะ
แม่นบ่ บ่ครับบ่
โอ้ก็ยังใหญ่อยู่ครับนี่
อืม
ลูก kf สามหนึ่ง
แม่นครับแต่ลูกแล้ว
อายุ อายุเจ็ดเดือน
ครับ
อ่ะเบิ่งหน้ามันก่อน โอ้กกหางใหญ่เลยครับลูกเนาะลูกมันกกใหญ่เลยใหญ่กว่าฝ่ามือนะครับตัวนี้ <laughs> เชื่องดีป่ะพ่อ
เชื่องดีครับ
เชื่องดีครับเนาะ
แม่น
อ้าวเบิ้งหน้าเบิ้งหน้าลูกนะครับ
บ่ได้แต่งเขาอย่างธรรมชาติเลยครับ
นี่นะครับ หัวหล่นธรรมชาตินะครับนี่ลูกเชื่องเชื่อง
ต้นธรรมชาติเลย <laughs> หากล่อง
ตัวนี้ลูก kf สามหนึ่งอายุได้ เจ็ดได้แปดเดือนพอดี ประมาณแปดเดือนนะครับโอ้หนังหนาเนาะหนังหนาขาใหญ่ครับ
แม่นครับ มาครับนี่
คู่นี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับ
ห้องไว้สิบห้าครับ
สิบห้าก็คือ
ต่อรองได้
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเนาะ
แม่นครับ
ต่อได้ลดได้เนาะ
ครับผม
เอาผู้ใดมีเงินสำใดก็ต่อเอาเอ่อใส่เงินกับของนะครับนี่แสนห้าเพิ่นต่อได้ลดได้แล้วก็ส่งได้
ซื้อสองได้สามแล้ว
ซื้อสองได้สามนะครับเอ่อซื้อเฮียนได้ซ่าน แม่ท้องห้าเดือน ทับโตแล้วก็ลูกของ kf สามหนึ่ง
แม่นครับ
อ่าอันนี้เป็นงัวอยู่ในหมู่บ้านผมนะครับนี่ อ่าเพิ่นให้มาทายให้กับอ่าบริการพี่น้องนะครับบ่ได้คิดค่าใช้จ่ายหยังบ่ได้เสียเงินนะครับผู้ใดอยู่ไกลๆก็ ลองโทรสอบถามเอาได้ได้นะครับคันมาก แต่ว่าส่งลูกดีเนาะแม่นี่เนาะ
แม่นครับส่งลูกดีครับ
ส่งลูกดี
แม่น
มันมันลูกโตที่ไหนนี่ในท้องเนี่ย
นี่ลูกอายุอันนี้ตัวที่สองครับตัวที่สามไม่ได้ท้อง
เออตัวที่สามในท้องเนาะ
แม่นครับ
อ่ะส่วนสูงที่แม่ที่ร้อยห้าสิบนะครับห้าสิบบวก อ่าซื้อสองได้สาม แสนห้าต่อได้ก็สิบลังแสนต้นๆนะครับแสนต้นๆเฮาก็เฉลี่ยแล้วก็ตึกตัวละ สามสี่หมื่นประมาณสี่หมื่นก็โอ้พ่อเอาครับพี่น้องตัวละสี่หมื่นลูก kf สามหนึ่งแล้วตัวในท้องไปรุ่นเอานะครับ
จะให้ลูกงามครับ
ส่งลูกงามดีเนาะ
ครับส่งลูกงาม
เอาซื้องัวแถมแถมน่องพร้อมเนาะ
เตรียมน้องพร้อม
<laughs> แถมน่อง
ปีใหม่ก็ได้ได้เกือบกินน้อง
เออมันขอดขอดกำหนดขอดประมาณอันนี้หาเดือนแล้วเนาะ
แม่นหาเดือนแล้ว
หาพฤษภาป่ะครับ
ครับ
หาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา หาเดือนกว่า พฤศจิกาธันวามกรา กุมภามันกุมภา
ซ้ำเลยซ้ำมันนั่นเลยครับซ้ำออกหมด
ประมาณหากุมภานะครับโอ้
ซ้ำออกโต
ประมาณ ประมาณหากุมภานะครับ คลอด รอกินน้องได้เลยครับนี่ปีใหม่หลังปีใหม่ได้กิน อันนี้ลูก kf31 เอาต่อได้ลดได้ส่งได้เนาะ
ลงเลยครับลงเลย อืมสิ
ต่อใส่เงินเอาเนาะผู้ใดมีเงินงบหน่อยงบหลายกันมากกะ
นี่ครับมาบอกกัน
เออมาตกลงกันเอา
มาตกลงกัน
มาคุยมาเบิ่งตัวจริงกันเลยครับ
ครับผมออกออกแซ่ออก
อยู่บ้าน หนองแดง ตำบลนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับบ้านของท้าวเงาะเองครับ
ตำบลหนองแดงอำเภอนาเชือก
อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับ กินยาดีนะ
กินยาไม่ต้องห่วง
ซื้อสองได้สามนะครับพี่น้อง
ซื้อสองในสามครับ
อ่ะตัวนี้ว่าขายดีตัวนี้
ตัวนี้ยังเหรอครับเบิ้งไอ้ลูกออกฟอร์ดครับตัวนี้เบิ้งก่อน
อ๋อท่องออกฟอร์ดเตะ
แมนทองออกฟอร์ดเบิ้งลูกมันก่อนตัวนี้
อ๋อเบิ่งรูปมันก่อนเนาะเอาเอา
ครับ ไว้ที่หลังตัวนี้
เอาไปที่หลังเนาะ
รอรุ่นลูกก่อน
อืมครับ
หาเบิ้งลูกก่อน
ครับผม
ครับตัวนี้ยังว่า
เพิ่นแบ่งสองโตนะครับแม่ลูกลูกแม่ลูกของ
ครับ
kf31
แต่ว่าตัวนี้ลูกลูกออกฟอร์ดเบิ้งลูกก่อนครับมันจะให้ลูกจังได
โอ้เป็นเชียงเชื่องนะครับง้อเชียงเชื่อง แสนกว่าบาทกับแสนต้นๆน่ะได้สามโตแบบเฉลี่ยแล้วกับประมาณโตสามสี่หมื่นนะครับพี่น้อง เอาต่อเอาต่อ
ได้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็คุ้มแล้ว
ต่อใส่เงินกับของเอา
ได้ตัวเดียวคุ้มแล้วตัวนี้
เด็ดตัวนี้คุ้มแล้วครับตัวนี้โอ้ขาแข็งไงแล้วก็กกหางดี
ตัวนี้ครับ
โอ้อย่า
ตัวนี้ขนาดธรรมชาตินะครับซัวไอ้หัวหาเลี้ยงเข้าไปอีกก็ดี
อืม เออเลี้ยงแบบธรรมชาตินะชาวบ้านนะครับว่าได้
แม่น ช่วยกินหัวอาหารช่วยกินนี่พักก็ได้อีก
<laughs> โอ้นะเบิ่ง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 นะเบิ่งตรงข้อมันเนาะ
ตัวนี้ธรรมชาติ
โอ้ หนังหนาขาใหญ่นะครับตัวนี้เนาะ
ครับ
ซื้อสองได้สาม แสนห้าต่อต่อได้อยู่เนาะต่อได้ลดได้ส่งได้ หรือว่าสิมาชมตัวจริงได้นะครับ
มาเบิ่งตัวจริงนะครับมาบอกกันอยู่หน้าคอกเลย
ชมตัวจริงไอ้เบา เพิ่นบ่ได้บักได้บักนั้นนะครับเพิ่นต่อได้ต่อใส่เงินกับของนะครับผู้ใดมีเงินเท่าใดก็มาคุยเอา
ให้เบอร์พี่ไว้เลยก็ได้
เดี๋ยวสิให้เบอร์บ่เดี๋ยวให้เบอร์ไอ้ ให้แม่เพิ่นเนาะเอาฝากเบอร์แม่ไปเลยครับ
เออ ศูนย์ศูนย์เก้าเก้าครับ
ศูนย์เก้าเก้า
หนึ่งสามหนึ่งครับ
หนึ่งสามหนึ่ง
หาหนึ่งหาสี่ครับ
ห้าหนึ่งห้าสี่
ครับผม
พ่อยังครับ
พอนวลครับ
พ่อนวลเนาะแม่เถียงเนาะ
แมนครับผม
เอาอยู่หรือว่าสิสนใจมาชมตัวจริงอยู่หน้าคอกเลยนะครับ
ได้ครับ
อยู่บ้านโคกสูงโคกกองนะครับตำบลหนองแดงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับ ซื้อสองได้สาม ลูก เค เอฟ มีเอกสารใบหลอดนะครับตัวนี้ เอกสารใบหลอดมีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับ ส่วนตัวแม่ทับโตมาได้ห้าเดือน
แมนครับ
อ่ารอกินน้องนะครับเดือนกุมภาพันธ์หลังปีใหม่นะครับได้กินน้องซื้อสองได้สาม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ผู้ใดสนใจก็โทรไปสอบถามตามเบอร์ที่อ่าเพิ่นให้ไว้นะครับ ต่อได้ลดได้แล้วก็ส่งได้ไกลๆก็ตกลงกันเอานะครับเนาะ อ่าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผมขอให้ช่วยมานครับผมครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ